ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มา แจ้งเจ้าของบ้านนะครับ ให้หมั่นตรวจสอบระบบของ กันดูด หรือว่าไอตัว safety cut ที่เราเรียกกัน หรือว่า ช่างก็จะเรียกเป็นประเภทของเบเกอร์ rcbo นะครับ จากปกติที่เรา on เบเกอร์ ทุกตัวภายในบ้านนะครับ เรา ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าในกรณีที่เกิดการทริปการรั่วจริง ๆ ถ้าเราไม่มีการบำรุงรักษาระบบ ตัว rcbo ก็คือเบื้องต้น ให้ทำการเจ้าของให้เจ้าของบ้านนะครับทำการกด test ตัวนี้นะครับ สักปีละ1ครั้งก็ได้นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้จะตกลงมาเพื่อเป็นการตัดวงจรทั้งหมด ก็แสดงว่า ตัว rcbo ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้ากด test แล้ว ไม่ทริปลงมานะครับ ให้หาช่างมาตรวจสอบก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยตามคลิปนี้นะครับ